เมื่อเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยอะแล้วเราอยากเปลี่ยนชีวิตเราอะทำยังไงดีคะเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไม่ได้แต่ฉันอยากเปลี่ยนชีวิตอะฉันเป็นคนจนเราฉันอยากรวยอะแล้วกูเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยเปลี่ยนพ่อแม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนบ้านก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยในตอนเนี้ยสิ่งที่เปลี่ยนได้นะคะมีอย่างเดียวคือตัวเองตอนที่แพรเริ่มทำธุรกิจเนี่ยแพรไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าธุรกิจนี้คือธุรกิจแพรแค่หาเงินเพื่อกินข้าวไปวันๆเท่านั้นเองต้องบอกว่าเริ่มจาก สี่พัน นะมาสู่แบบ สองร้อย สามร้อย ล้านได้เนี่ยพอแพรมีโอกาสได้ manage และบริหารตัวเองสิ่งเดียวที่แพรไม่เคยทำกับตัวเองคือแพรไม่เคยคิดว่าแพรโง่และแพรไม่เคยคิดว่าแพรทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นมีแค่สองอย่างนี้ไม่ว่าเจออะไรแพรก็ไม่เคยกลัวอะไรแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่แพรเจอปัญหาแพรจะคิดเสมอว่าไม่มีปัญหาไหนบนโลกที่มันแก้ไม่ได้มันแก้ได้ด้วยอะไรบ้างที่เราต้องคิดหนึ่งคือแก้ได้ด้วยการลงมือทำหรือสองคือแก้ได้ด้วยเวลาเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะยิ่งเจอปัญหาแพรยิ่งชอบไม่ว่าปัญหานั้นจะมาจากคนมาจากงานมาจากตัวเรามาจากอะไรก็แล้วแต่เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหามันจะทำให้เราเติบโตใครที่กำลังเจอปัญหาแล้วใช้วิธีการหนีปัญหาหยุด stop เปลี่ยนย้ายคืออยู่ตรงนี้ไม่โอเคเราออกดีกว่าเราเจอคนนี้เราไม่ชอบขี้หน้าคนนี้เราไม่เจอดีกว่าหรือการตื่นเช้ามาต้องขับรถผ่านเส้นทางนี้แล้วแบบทรมานมากเลยเราผ่านดีกว่าถ้าเป็นแพรแพรจะเลือกที่จะอยู่แล้วก็เจอแล้วก็ผ่านเพื่อเรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงให้เราอยู่ตรงนี้ได้โดยที่เราไม่อึดอัดและเราสบายใจทำยังไงให้เราอยู่กับคนนี้ได้โดยที่เราไม่คิดลบกับเขาและใจเป็นบวกกับเขาอยู่ในที่ที่อึดอัดให้ได้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำให้ได้คิดบวกในเวลาที่ลบให้ได้สามสิ่งนี้ทำได้สำเร็จแน่นอนอืม